อยากกินหมูกระทะจังเลยช่วงนี้ อุ้ย กระทะไฟฟ้าลดตั้ง 50% ของแบบนี้ไม่ต้องจ่ายฉันแล้ว ใครมาเนี่ย ได้ของไวเหมือนกันแล้วเนี่ย เฮ้ย กระทะ มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
กลับมาแล้วครับแม่
อืม เนี่ย แม่สั่งกระทะมาจะกินหมูกระทะ ได้กระทะอะไรมาไม่รู้เนี่ย
เอ้าโอ้โหโดนหลอกไงแม่
ใช่สิโดนหลอกเซ็งเลย
ผมมีวิธีตามเงินคืนครับแม่
ยังไงว่ามา
step ที่ 1 เมื่อคุณถูกหลอกให้เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมด เพื่อนำมาแจ้งความ step ที่ 2 ไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวัน step ที่ 3 ขอหนังสือจากร้อยเวรเพื่ออายัดบัญชีคนขายที่เราทำการโอนเงินไป แล้วไปยังธนาคาร ซึ่งธนาคารจะจัดการดำเนินเรื่องไปยังธนาคารนั้นเอง step ที่ 4 ระหว่างรอนี้ เราก็สามารถช่วยตำรวจสืบหาร่องรอยคนร้ายได้ step ที่ 5 เมื่อเป็นคดีความกระบวนการที่สุดแล้ว หากฝ่ายที่โกงมีความผิดจริง ทางศาลจะให้ธนาคารนั้นโอนคืนกลับมาให้เรา
เฮ้ย มั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะได้เงินคืน เพียงทำตาม step ที่เราบอกไปเมื่อข้างต้น เงินจะกลับมาเข้ากระเป๋าคุณอย่างแน่นอนครับ